สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยและ FC ในช่องมาทานข้าวผัดมังสวิรัติกับครัวไทยนะคะ มังสวิรัติก็จะใส่ไข่อย่างเดียวนะคะ แล้วครัวไทยก็ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ ก็มี หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็ ครัวไทยใส่ข้าวโพดต้มด้วยนะคะข้าวโพดหวานต้ม แล้วก็บวบงูนะคะ แล้วก็พริกซอยนะคะพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกขี้หนู จินดานะคะ ก็จะมีแตงกวามะเขือเทศนะคะ ครัวไทยก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดลงไปเสร็จแล้วก็ตักลงมาก็เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย หัวหอมแดงนะคะ แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็บวบงูนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ แล้วก็ แตงกวาพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกขี้หนูจินดานะคะ อันนี้เป็นอาหารมังสวิรัติของครัวไทยนะคะ แล้วก็บีบด้วยมะนาวนะคะ ครัวไทยจะใส่แค่ รสดีแค่นั้นนะคะ2ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้สูตรครัวไทยทำเองนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของครัวไทยนะคะ แล้วก็มีผลไม้ก็จะมี พุทราสมัยโบราณครัวไทยเด็กๆนะคะ ก็ยังมีขายอยู่นะคะ แล้วก็มีลำไยนะคะน่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ FC มาทานกับครัวไทยนะคะ ข้าวผัดมังสวิรัตินะคะ ช่วงนี้ครัวไทยก็ตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงแต่ครัวไทยจะตอบทุกท่านนะคะ ครัวไทยมีงานประจำอยู่นะคะ ขอโทษ FC ต่างประเทศ FC ประเทศไทยและ FC ในช่องนะคะ ข้าวผัดมังสวิรัตินะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่ ชูรสนะคะ มันเป็นโซเดียมเยอะค่ะ แล้วน้ำมันก็ทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ครัวไทยจะทำอาหารคลีนนะคะ FC ดูเลยว่างๆครัวไทยจะสาธิตให้เห็นตัวนะคะ แล้วก็ผัดให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็ครัวไทยทำคลิปนิ่งๆไปก่อนนะคะ ไม่ได้ผัดให้ดูเลยค่ะ มาจัดใส่จานเลยนะคะ และอธิบายนะคะ ขอโทษ FC ต่างประเทศ FC ประเทศไทย FC ในช่องด้วยนะคะ ทานอาหารสุขภาพนะคะ ได้อายุยืนยาวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ข้าวผัดมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ผลไม้บ้านๆ พุทราสมัยโบราณที่ครัวไทยเด็กๆนะคะ แล้วก็ลำไยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีลำไยนะคะ มาทานกันนะคะ FC ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ